แคปยกสูง ปีใหม่ไม่น้อยกับเรทผ่อน 6,000 มาทางนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันกับน้องแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพร้อมกับกระบะแคปที่ตามหาแคปยกสูง 1.9L ปี 2019 หล่อมากๆ ไปดูกันเลยจ้า คันนี้ต้องจัดค่ะกับ Isuzu 1.9L นะ HI-LANDER ปี 2019 คันนี้หน้าพลิกโลกแบบนี้เลยค่ะหล่อหล่อนะหน้าโครเมียมเดิมๆแบบนี้เลยนะ ดวงตาดวงไฟเขานี่โหแวววับวิบวับแสบตาเลยทีเดียวไฟตัดหมอกพร้อมใช้งานนะคันนี้น้องเป็นตัวสีเทานะ สีเทาเดิมๆเลยนะ ยังไม่พอค่ะคันนี้นะ ได้ในส่วนของแม็กเดิมโรงงานอีกค่ะ ยางปีใหม่ๆ จัดให้ยางแม็กซิสจ้าคันนี้นะคะ จัดให้เลยทั้ง 4 เส้นนะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยใช้งานได้อีกยาวๆเลยจ้ะพี่จ๋าคันนี้นะ เป็นแคปเปิดได้นะ ไปดูห้องโดยสารของน้องกันซะหน่อยนะคะคันนี้กุญแจรีโมทระบบไฟฟ้าทั้งคันค่ะพี่ขาคันนี้สวยมากๆเลย เลขไมล์แค่หลักหมื่นโลบอกเลยคันนี้ไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้นค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ6 สปีดเกียร์นะ โทนสีดำนะคะ ตัดกับแถบประตูด้านข้างจะเป็นสีเทาตัดกับตัวรถนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถคันนี้สวยนะเดิมๆ เดี๋ยวดูในส่วนของนะคันนี้เมคอาร์คเดิมนะคะเดี๋ยวแนนแกะให้ดูนี่เลยค่ะโอ้โหแน่นเปรี้ยนะ เมคอาร์คเดิมโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมพร้อมรับประกันเครื่องยนต์สวยๆเดิมๆคันนี้นะตรวจให้แล้วด้วยนะจากบริษัท Apple 274 จุดนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างห้องเครื่องนะดูค่ะน็อตเดิมไม่ขยับนะด้านหลังด้านข้างนะคันนี้นะได้การันตีเลยค่ะว่า5ดาวซื้อรถกับเสรีไทยได้รถสวยแน่นอนค่ะเอาไปดูรอบคันของน้องกันซะหน่อยค่ะห้องโดยสารหล่อขนาดนี้ไม่พอนะรอบคันของเขานี่โหพี่ขา นี่เลยค่ะเดิมบางทั้งคันนะเดิมบางทั้งคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมคันนี้นะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้กันชนท้ายมีพร้อมแม็กไลนง liner ค่ะติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะคันนี้นะคะเครื่องเอามาดูห้องเครื่องของน้องกันซะหน่อยค่ะคันนี้ เป็นเครื่อง 1.9 นะบอกเลยค่ะ 1.9 นี่ประหยัดน้ำมันฝุดๆแน่นอนค่ะพี่ขาคันนี้สวยเดิมๆแบบนี้เลยตั้งแต่ฝากระโปรงด้านบนเลยค่ะ สติกเกอร์อยู่ครบเมคอาร์คเดิมรูกลมไม่เบี้ยวทุกอย่างเดิมหมดเลยนะเลื่อนต่ำลงมาค่ะข้างล่างนี่เลยค่ะ แผ่นเพจเรียบสนิทไปกับตัวรถคันนี้นะ Isuzu Motor Thailand นะเห็นไหมคะน็อตเดิม รอยพับของฝากระโปรงนะไม่ว่าจะเป็นรอยแต้มสีคือเดิมโรงงานทั้งหมดเลยคันนี้สวยๆมากๆเลยเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันค่ะโอ้โห เครื่องนิ่มเครื่องแน่นแบบนี้เลยนะ ได้ยินเสียงไหมคะเครื่องฟิตสตาร์ทติดได้เลยนะพี่ๆค่ะคันนี้เครื่องแน่นมากแน่นกริบๆเดิมๆแบบนี้เลยนะเสียงชัดไหมเอ่ย เสียงชัดไหมเอ่ยนี่เลยนะนิ่มกริบๆแบบนี้นะคะ ต้องรีบมาจัดบอกเลยนะ ใครที่กำลังเล็งไว้นะ กับแคปยกสูงนะ เรทผ่อน 6,000 สวยๆ แบบนี้นะ จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านส่งรถถึงหน้าบ้านนะ พร้อม warranty ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะ รับประกันเครื่องยนต์เราตรวจให้มากกว่า 500 จุดแน่นอนนะ มั่นใจได้เลยค่ะ ซื้อรถกับเสรีไทยรถสวยคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ไว้ใจเสรีไทยรถสวยได้เลยค่ะ ใครสนใจน้องคันนี้นะ โทรด่วนๆได้เลยค่ะ 0814999044 ช้าอดหมดแน่นอนจ้า